ตอนที่ 9 คนที่บ้าน สองข้างทางคือทิวเขาสูงใหญ่ ธีรดลเปิดกระจกรถทั้ง4บานรับลมยามเช้า พาย่าบุษบาออกจากบ้านตั้งแต่ก่อนตี 5ตอนนี้แค่7 โมงกว่าๆก็ใกล้ถึงที่หมาย
ลมเย็นดีจัง ย่าชอบ เมื่อไหร่ที่จะกลับมาอยู่บ้านนะ ย่าแก่แล้วจะได้วางมือจากรีสอร์ทสักที คนเก่งๆของย่าที่ก็เอาไปใช้งานหมด
เป็นคำพูดลอยๆที่เต็มไปด้วยคำถาม แก่ที่ไหนเพิ่ง70เอง
เหนื่อยเหมือนกันนะยะตั้ง70แล้ว
ทีเที่ยวเมืองนอกเห็นเดินคล่องไม่เหนื่อย
น่าตบปาก
ธีรดลหัวเราะคุณนายบุษบาผู้ไม่เคยทำให้เขาเครียด แต่เห็นใจดีแบบนี้ย่าบุตรเป็นกับเขาคนเดียวเท่านั้น ถ้ากับคนอื่นโดนดุจนตัวสั่นกันแทบทุกคน เลี้ยวตรงทางเข้าใหญ่ของลมรักรีสอร์ท สองข้างทางมีต้นไม้ตัดแต่งสีเขียว เข้าไปเพียงเล็กน้อยก็มองเห็นจุดรับลูกค้า แต่เขาไม่จอดตรงนี้เพราะด้านในสุดคือบ้าน3ชั้นหลังใหญ่ของคุณนายบุษบาผู้เป็นเจ้าของ ระหว่างทางมีรถญี่ปุ่นสีดำคันโตวิ่งสวนมา ธีรดลชะลอรถเปิดกระจก ที่กลับบ้านเหรอ หญิงสาวผมสั้นหน้าตาดีในชุดเสื้อยืดสีขาวมีคาร์ดิแกนคลุมทับเพราะอากาศยามเช้ายังมีความชื้นอยู่มาก เธอยกมือไหว้บุษบาที่ทำเป็นมองไม่เห็น เลจะไปไหนอะ
เอาไปหาย่าปานน่ะ
โอเค กลับมาค่อยคุยกันครับ เธอโบกมือเล็กๆปิดกระจก รอจนธีรดลขับรถพ้นไปก่อนออกรถบ้าง เรลาอเนกกวีวัย38แต่ยังหน้าใสดูเด็กเพราะทรงผมเบาสบายที่เธอชอบ หันไปจัดตะกร้าบนเบาะข้างตัวอย่างระมัดระวัง ในนั้นมีของกินมากมายสำหรับคนป่วย ทั้งหมดเป็นอาหารที่กลืนได้เลยโดยไม่ต้องเคี้ยว ซุปใสโจ๊กไก่บดเธอล้วนตั้งใจทำเองกับมือ ไม่เครียดสิคนสวย คนแซวโดนฟาดกลับมาดังเพี้ยแต่ยังยิ้มร่า
เฮ้ย ช่างเถอะ พูดไปก็แค่นั้น
บุษบาทอดถอนใจ เรื่องราวนานปีพูดถึงไปก็เมื่อยปากเปล่าๆกว่ารถของเรลาจะกลับเข้าบ้านอีกครั้งก็เกือบ3 ทุ่ม ธีรดลยังนั่งรอเพราะตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะกลับ ยืนรออยู่ชั้น3หน้าห้องนอนของเรลา เคาะเรียก 2-3 ครั้งเธอยังไม่เปิด เดาว่าคงทำธุระส่วนตัว เขาจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไป ได้ยินเสียงน้ำไหลก็ไม่ต่างจากที่คาดเดา เสียงก๊อกแก๊กนอกห้องทำเรลาต้องเงี่ยหูฟัง เธอรีบล้างแชมพูบนศีรษะไม่อยากให้คนข้างนอกคอยนาน ทีรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องรีบ ทีดูของในห้องนั้นได้ไหม ตามสบายเลย ธีรดลเลี้ยวเข้าอีกห้องเล็กๆที่ถูกแบ่งไว้ด้วยฉากกั้นสำหรับเก็บของสำคัญของเรลา เดี๋ยวนี้วาดแต่ภาพเซ็กซี่นะ ธีรดลส่งเสียงหลังจากได้ยินเสียงปลดกลอน ได้อารมณ์ดี เบื่อภาพธรรมชาติละ เลยไปหานางแบบมาจากไหนอะ จินตนาการเอา โห ในหัวมีแต่ผู้หญิงเซ็กซี่เหรอ ผู้ชายก็แก้ผ้าเป็นนะ ใช้บริการทีได้ ไม่เอาหรอกอย่า ผู้ชายแข็งกระด้างไม่มีความอ่อนโยน วาดผู้หญิงเปลื้องผ้าสดชื่นลูกตากว่าเยอะ ธีรดลดูภาพจนหมด เดินกลับออกมา ยิ้มให้เรลาที่อยู่ในชุดคลุมอาบน้ำยืนเช็ดผมหน้ากระจก ผู้ชายอยู่ในห้องยังจะกล้าใส่ชุดแบบนี้ออกมาเจอ ธีรดลเข้าไปแย่งผ้าผืนเล็กจากมือเรลาขึ้นมาขยี้เช็ดผมเปียกหมาด เห็นเรโป๊แล้วกลัวอดใจไม่ไหวหรือไง เธอยิ้ม มองหน้าชายหนุ่มในกระจกเงาด้านหน้า ก็น่ากลัวอยู่นะ ถ้าทีขอเรก็ไม่ปฏิเสธ ชายหนุ่มหัวเราะร่วนตามสไตล์ อยู่ในบ้านหลังนี้เขายิ้มได้มากที่สุดแล้ว อยากคุยอะไรก็พูดมาเถอะ เอาผ้าคืนมาด้วย มือหนัก ผมเรยิ่งน้อยๆอยู่ ร่วงหมดหัวพอดี เรลาหันมาเผชิญหน้ากับธีรดล ระยะห่างระหว่างเธอกับเขาไม่มากนัก ไหนว่าคิดถึงก็ให้โทรหาได้ไง พอโทรไปก็ไม่รับ อันตราโยนโทรศัพท์ลงบนที่นอน4 ทุ่มแล้วเธอกดไปตั้ง2 หนแต่ปลายทางเงียบฉี่ ชายหนุ่มไม่ใช่คนนอนเร็วออกจะเป็นคนนอนน้อยด้วยซ้ำ แต่กับอีกคนนี่สิ อันตราชั่งใจอยู่หลายวันว่าจะคุยด้วยดีหรือไม่ อินทัศทักแชทมาหลังจากที่หายเงียบไปหลายเดือน ส่วนหนึ่งไม่สบายใจที่จะคุย กลัวเป็นให้ความหวัง แต่อีกส่วนสำคัญคือเกรงใจผู้ชายที่เธออยู่ด้วย เธอยังเป็นผู้หญิงของเขา พี่ชายเธอก็ยังต้องอาศัยเขาเรื่องงานที่บริษัท อารันเล่าว่าทีมที่ธีรดลส่งเข้าไปดูแลมากด้วยความสามารถทยอยสร้างกำไรปลดหนี้ให้บริษัทได้อย่างสม่ำเสมอ ขอโทษนะอาม เธอคว้าหมอนข้างมากอดแล้วหลับตานอน ทิ้งความไม่สบายใจออกจากหัวให้หมด งานรับปริญญาเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของความอุตสาหะ อรัญยิ้มกว้างให้กับมหาบัณฑิตคนใหม่ พอๆกับคนตัวเล็กที่กำลังอ้อแอ้น้ำลายท่วมปาก ตินตินเริ่มคันเหงือกส่งเสียงกรีดกราดทักทายคุณอาสาวไม่หยุด ว้ายตินติน พิมพาในชุดมหาบัณฑิตวิ่งมาใช้นิ้วมือขยุ่มไปที่พุงเล็ก ขอเพียวอุ้มได้ไหมคะพี่สา กี่เดือนแล้วเนี่ย จะ8 เดือนแล้ว วนิสาส่งลูกชายให้ คนถูกส่งก็อ้าสองแขนโผหา ระวังเปื้อนน้ำลายหลานนะ อู้หู ท่าทางเจ้าชู้นะเนี่ย วันนี้อาเพียวสวยละสิ ตินตินส่งเสียงเอิ๊กอาร์กตอบ พิมพาเคยไปหาที่บ้านของอันตราหลายครั้งเด็กน้อยจึงคุ้นเคยอยู่บ้าง บวกกับเป็นเด็กที่มีนิสัยไม่ค่อยกลัวคน ทั้งอรัญและอันตราจึงพลอยมีความสุขไปด้วย เขาล่ะ อรัญถามถึงธีรดล ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะ เธอบอกเขาแล้ว ถึงไม่มาก็ไม่กล้าคาดหวัง เขายังดีกับเราเหมือนเดิมไหมอะ เธออยู่กับเขาได้เกือบ2 ปี ไม่อึดอัดไม่ทรมานใจเหมือนช่วงแรก เขาดีกับเธอจริง ใส่ใจมาก สรรหาสิ่งของให้หลายอย่าง เอาอกเอาใจ จนหลายครั้งลืมไปว่ามันคือการทำงานภายใต้สัญญา น้องสาวพี่น่ารัก ใครจะไม่รักไหว อรัญเบาใจ เขาเองก็ไม่อยากจมอยู่กับความเสียใจที่ต้องตัดสินใจในครั้งนั้น ควีน พวกไอ้อ้อมชวนไปฉลองคืนนี้ไปไหม ไปเถอะนะ ไหนๆก็ลางานแล้วนี่ แกหยุดงานไม่ค่อยได้ พวกฉันเซ็งจะแย่ คืนนี้ค้างคอนโดฉันเลยนะ พิมพาฟัดคนตัวเล็กจนหนำใจจึงส่งตินตินคืนแม่ เพื่อนสาวได้แต่อึกอัก เธอไปไหนง่ายๆได้ที่ไหนกัน และเหมือนพี่ชายจะรู้ทันจึงช่วยพูด พวกพี่จะไปกินข้าวกัน เสร็จแล้วค่อยนัดอีกทีดีไหม เผื่อรถติดพี่ไปส่งควีนไม่ทัน เพียวจะได้ไม่ต้องรอเก้อ ลูกชายคลอดออกมาหลายเดือน ในที่สุดอรัญก็ยอมขายซูเปอร์คาร์แล้วซื้อรถยุโรปแบบ7ที่นั่งมาใช้ ก็ได้ค่ะ พิมพากำลังจะกลับไปสมทบกับกลุ่มเพื่อนที่รอไปเปลี่ยนชุดเที่ยวรอบดึก ก็ต้องสะดุดตากับชายหนุ่มมาดดี แต่งตัวดี หล่อและมีบุคลิก ดูรวยจากเสื้อผ้าแบรนด์ที่ขายเฉพาะในห้าง จะไปไหนกันเหรอครับ ธีรดลมาพร้อมกับดอกกุหลาบสีขาวช่อใหญ่ เขาใส่เสื้อยืดคอปกยี่ห้อดัง เน้นให้เห็นกล้ามหน้าอกเป็นมัด ภายใต้แว่นกันแดดสีชา ใครเห็นก็เดาได้ว่าเครื่องหน้าต้องดีไม่ต่างไปจากเสื้อผ้าที่สวม คุณที อันตราตกใจกับการมาถึงแบบเงียบๆของชายหนุ่ม ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอโทษที่มาช้า กว่าจะหาที่จอดรถได้ไม่ง่ายเลย ขนาดว่ามหาวิทยาลัยจัดที่จอดรถไว้ให้ เขายังวนจนเกือบท้อ สวัสดีครับคุณที อรันทักทาย ยอมรับว่าแอบดีใจ ภายใต้แว่นสีชา เขามองเห็นสายตาอันอ่อนโยนที่ผู้ชายคนนี้มีให้น้องสาว สวัสดีครับคุณคิง ธีรดลทักกลับ พร้อมหันไปรับไหว้วนิสาภรรยาของอรัน กับเธอเคยเจอกันอยู่บ้างในฐานะเจ้านายของน้องสามี ว่าไง ได้ยินแว่วๆ คืนนี้จะไปไหน เขาไม่ลืมว่ายังไม่ได้คำตอบ จะไปทานข้าวกับพี่คิงค่ะ ไม่กล้าบอกทั้งหมด นึกออกเลยว่าดวงตาคมที่ซ่อนอยู่ใต้แว่นกันแดดกำลังเอาเรื่องขนาดไหน แล้วหลังจากนั้นล่ะ ผมได้ยินนะ ธีรดลถามย้ำและกำลังจะโมโห ถ้าครั้งนี้ยังไม่ได้คำตอบ ไปเมาฉลองกันที่ผับแถวนี้ค่ะ ไปด้วยกันไหมคะ พิมพาพูดแทรก เพื่อนมัวแต่อึกอักไม่ทันใจ เธอเลยพูดแทนซะเลย แม้จะงงว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครก็ตามที จะไปเหรอ ไม่เห็นบอกผมก่อนเลย น้ำเสียงเข้มข้น ท่าทางเอาเรื่อง ทำทุกคนตะลึง อรันเคยรู้แต่ไม่เคยเห็น จะมีก็แต่อันตราที่ชินแล้ว ยังไม่ได้รับปากค่ะ พอดีจะไปกินข้าวกันก่อน แต่พี่คิงกลัวรถติดก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยนัดกันอีกที อีกอย่างเพิ่งคุยกันเมื่อกี้ ก่อนคุณทีมาถึงจี๊ดเดียว อันตรายิ้มหวาน ยกสองนิ้วขึ้นจับจีบ ทำท่าจี๊ดเดียวได้น่ารัก จนคนใจร้อนเริ่มใจเย็นลง แล้วจะไปหรือเปล่า ธีรดลยังจริงจัง รอฟังคำตอบ อยากไปค่ะ ไม่ได้เจอเพื่อนๆนานแล้ว คุณทีไปกับควีนได้ไหมคะ แค่ขออนุญาตคงไม่ได้ไปแน่ แต่ถ้าชวนก็มีโอกาสลุ้น ต้องขอบคุณพิมพาที่ทำให้เธอคิดได้ ก็ตามใจ ยังไงวันนี้ผมก็ปิดร้านมางานควีนอยู่แล้ว ธีรดลเบาใจขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยเธอก็ชวนเขา แสดงว่าไม่ได้คิดจะแอบไปเที่ยวเล่นกับผู้ชายที่ไหน งั้นเราไปกินข้าวกันเลยไหมครับผมจองโต๊ะไว้จะได้เวลาละ อรันเห็นว่าสมควรต้องรีบจบประเด็นเพราะเขาหิวแล้วไอ้ตัวเล็กก็กรี๊ดจนหลับคาไหล่แม่วนิสาจะได้นั่งพักบ้าง ไปครับเจอกันที่ร้านเลย ธีรดลจับจูงมือเล็กเดินนำอย่างออกนอกหน้าไม่สนใจว่าใครจะคิดแบบไหน เขาแก่กว่าหญิงสาว13ปี จูงไปไหนใครๆก็ดูออกว่าคนละวัยกัน พี่สา ผู้ชายคนนี้เป็นใครเป็นอะไรกับไอ้ควีน พิมพายังตะลึงงันกับภาพชายแปลกหน้าจูงมือเพื่อนของเธอเดินลิ่ว งงจนต้องแตะแขนวนิสาดึงไว้ก่อน ต้องถามให้รู้เรื่อง เป็นเจ้าของร้านอาหารที่ควีนทำงานอยู่ แต่พี่ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกับควีน เคยเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งตอนก่อนคลอดแล้วก็ตอนที่คิงพาไปกินข้าวที่ร้าน พี่ก็เพิ่งเห็นว่าเป็นแบบนี้เพราะเพียวนี่แหละ มีแฟนไม่บอกเพื่อนได้ด้วยเหรอวะ อาจจะยังไม่ใช่แฟนก็ได้พี่ไม่เคยได้ยินควีนเล่าอะไรเลยอ่ะ ก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะ พิมพาหนักใจอยู่บ้าง อีกไม่นานอินทัศน์ก็จะเรียนจบกลับมา วันก่อนเธอทักไปชายหนุ่มบอกว่าอันตราไม่ค่อยมีเวลาว่างคุย หรือว่าที่ไม่ว่างเพราะมีผู้ชายคนนี้เป็นตัวแปร จะอย่างไรเธอก็ไม่เคยคิดอยากให้อินทัศน์เสียใจ ในผับใหญ่ไม่ห่างจากมหาวิทยาลัยมากนัก มีนักศึกษามาร่วมฉลองกันจนแน่นไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง หันไปทางไหนก็คุ้นหน้าทักทายกันไปซะหมด บรรยากาศครึกครื้น จะมีก็แต่คนหน้าตึงเพราะเขินในอายุของตัวเอง รุ่นเขาอย่างมากก็นั่งฟังเพลงกินเหล้า ไอ้ที่หนักหน่อยก็เข้าไปอาบน้ำกับสาวที่เลือกจากในห้องกระจก ควีน แกบอกฉันมานะว่าเป็นอะไรกับตานั่น พิมพายังคาใจตั้งแต่เมื่อบ่าย มาถึงก็ไม่พูดกับใครนั่งปักหลักเป็นยักษ์หิน มองเพื่อนเธอเต้นไม่ยอมให้คลาดสายตา แม้แต่ตอนนี้เธอยังต้องทำเป็นกอดคออันตราแล้วคุยกันเพราะกลัวว่าตานั่นจะอ่านภาษาปากออก คุณธีรดล เป็นเจ้าของร้านอาหารที่ฉันทำงานด้วย คบกันเหรอ เป็นคำถามที่ตอบยากสำหรับอันตรา คนที่นอนห้องเดียวกันมีอะไรกันแทบทุกคืนมาเกือบ2 ปี จะบอกคนอื่นว่าคบกันก็คงเป็นภาษาที่ง่ายที่สุด ไม่เห็นแกเล่าให้ฟังเลย นานหรือยัง พิมพาหน้าเสียอยู่ในความมืด คุณทีก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ค่อยเที่ยวหรือสุงสิงจุกจิกกับใคร ควีนก็เลยไม่กล้าบอก กลัวเขารำคาญน่ะ เหตุผลอะไรของแกวะ ฟังแล้วหงุดหงิด แล้วเนี่ยไอ้อาร์มรู้หรือยัง ยัง มันใกล้จะกลับมาแล้วนะ ต้องไปหาแกแน่ คิดไว้หรือยังว่าจะพูดยังไงอ่ะ ยังไม่ได้คิด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพียว สำหรับเธอตอนนี้อะไรๆก็ดูยากไปหมด ได้แต่หวังว่าอินทัศจะเจอรักใหม่ที่ดีที่เคยตามจีบเธอมาหลายปีจะได้กลายเป็นความทรงจำครั้งหนึ่ง สาวๆชนแก้วหน่อยไหม ชายหนุ่มหน้าตาดีรุ่นพี่สมัยเรียนปริญญาตรีถลาเข้ามา หญิงสาวทั้งสองจำได้ยอมยกแก้วชน ในมือพิมพาคือเหล้าผสมโซดาส่วนของอันตราคือน้ำอัดลมสีเข้ม พี่จำเราสองคนได้เพียวกับควีนคู่สีที่สวยที่สุดในใจพี่ เฮ้ยเมาแล้วกลับมาโต๊ะเลยมึง เสียงโห่แซวดังมาจากโต๊ะใกล้ๆ อย่าเตือนนะน้องเพื่อนพี่เมาแล้วรั่ว พิมพายิ้มรับ ไม่ใช่เรื่องแปลกรุ่นพี่พวกนี้เห็นหน้ากันมานานไม่มีพิษมีภัยแค่เมาประจำไม่เว้นแม้วันสอบ คนสวยจ๋า ก้มลงมามากหน่อย เมาแล้วตาพร่า ว่าไงคะ อันตราหัวเราะได้ไม่เท่าไรแขนของเธอก็ถูกใครบางคนดึงจากทางด้านหลัง เขาดึงไม่แรงไม่ได้กระชากแต่แรงบีบนั้นแน่นรับรู้ได้ถึงอารมณ์ตอนนี้ ดึกแล้วกลับเถอะพรุ่งนี้ต้องเปิดร้านอีกเดี๋ยวจะตื่นไม่ไหว ธีรดลหน้าตึงแต่ยังรักษามารยาท เขาไม่ได้มาตัวเปล่าแต่หยิบกระเป๋าถือของหญิงสาวติดมือมาเรียบร้อย ค่ะเพียวฉันไปก่อนนะ ยังพูดไม่ทันครบประโยคเธอก็ตัวปลิวตามมือเข้าไปแล้ว โหย หน้าตาดีแต่โคตรนิสัยเสีย พิมพาอารมณ์ขึ้นโมโห สุดท้ายก็เดินไปร่วมวงกับเพื่อนอีกกลุ่มแทน